คุณมาแต่ในเมื่อคุณเข้ามาแล้วคุณทำอะไรคุณก็ต้องปรึกษาไม่ใช่คุณจะไปโดดเด่นอยู่คนเดียวเหมือนเดิมทำผิดกับทีมที่เราอุตส่าห์ตั้งขึ้นมาเชิญท่านผู้ใหญ่มาเป็นที่ปรึกษาเยอะแยะเสร็จแล้ว พอพี่อาจทำอย่างเงี้ยแพ้แต่ ทุกคนก็เสียความรู้สึกไหมแล้วก็อย่ามาว่าว่าคุณแม่โกหก
ครับ
คุณแม่ไม่เคยเห็นเอกสารที่คุณมีว่าอยู่บนเรือมีมีดมีอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเห็นแต่แค่เอ่ออ่างอาบน้ำซึ่งมีเลือดเปื้อนที่ไหนก็ได้ที่มีอ่างอาบน้ำเลือดเปื้อนมันไม่ใช่หลักฐานที่ที่ดีอ่ะ
อะไรที่ทำให้คุณแม่ตัดสินใจว่าจะไปถอนฟ้องคดีฆาตกรรมที่คุณอัดไปยื่นฟ้องอะฮะ
อืม คุณแม่ก็มองคดีมาเรื่อยๆนะคุณแม่ก็ไม่ใช่ควายอย่างที่ว่าจะกินข้าว เขาเอาหมดทุกมาตราที่มันรุนแรงถึงแบบอืมันไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณแม่ต้องการมันเอาหนักมันเอาแรงมากเลยคือจะให้เขาติดคุก
분신사바, 분신사바,
เป็นคนเล่นไพ่
置いてください。
เพราะว่าคุณแม่บอกว่าคุณแม่เล่นสมสิทธิ์ไม่เป็นอะไรไม่เป็นเนี่ย ไปฟังได้เลยครับแจ่มกิ่งเพชรเนี่ยนิทานเรื่องนี้ เราบอกเลยว่าเล่นบาคาร่าหรือเล่นพนันออนไลน์นะครับนะ ทำไมคุณแม่ถึงคิดว่าเป็นตัวเองล่ะครับผมถามหน่อย ทั้งที่เนื้อหาอายุก็ไม่เกี่ยวกับคุณแม่เลยนะครับนะ ผมบอกให้เลยว่า สิ่งที่คุณแม่ออกมาพูดเนี่ยนะ หาว่าผมไปกล่าวหาคุณแม่เนี่ยคุณแม่ไปฟังนิทานให้ดีๆนะครับไม่มีเอ่ยถึงคุณแม่แม้แต่เรื่องเดียวและคุณแม่เนี่ยอยู่รัชดานะครับคุณแม่ไม่ได้อยู่กิ่งเพชรนะนะผมเนี่ยได้ทราบเลยว่านิทานเรื่องแจ่มกิ่งเพชรเนี่ยเป็นนิทานที่ผมพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะที่มีผัวเกินที่มีผัวเกินสามคน นะครับนะ ดังนั้นคุณแม่ต้องไปทบทวนให้ดีว่าความจำคุณแม่จำผิดหรือเปล่าหรือใครไปเสี่ยมคุณแม่หรือเปล่า